สวัสดีค่ะพบกับโสอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวโสจะมารีวิวกระเป๋าสองรุ่นด้วยกันนะคะ เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Multi Pochette Accessory นะคะ มีอยู่ สาม ชิ้นด้วยกันนะคะ มีสายสะพายนะคะ มีกระเป๋าใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็สามารถสะพายได้หลายแบบนะคะ แล้วก็อีกรุ่นนะคะเป็นรุ่น Favorite Size พี เอ็ม นะคะ แบบนี้ก็สามารถสะพายได้หลายแบบเช่นกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่นะคะก็ทั้งสะพาย crossbody นะคะสะพายไหล่สายถอดได้เช่นกันนะคะ เรามาดูไซส์ใหญ่ของ Multi Pochette Accessory กันนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะอ่าส่วนนี้จะเป็นไซส์ พี เอ็ม นะคะของ Favorite นะคะ ก็เปรียบเทียบให้ดูด้านหน้านะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะแตกต่างกันตรงที่ตัว Favorite นะคะเขาจะมีแฟบด้านหน้านะคะ แบบนี้ มีฝาปิดแบบนี้ด้านหน้านะคะ ส่วนตัวของ Multi Pochette Accessory นะคะ จะไม่มีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะนะคะ ความรู้สึกออกความกว้างด้านข้างก็จะใกล้เคียงกันนะคะ ลักษณะแบบนี้ แต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีใหญ่กว่านิดนึงนะคะ น่าจะใส่ของได้เยอะกว่านะคะ ตรงนี้ด้านข้างนะคะ ส่วนก้นกระเป๋านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ให้สังเกตนะคะ ก็คือตัวไซส์ พี เอ็ม เนี่ยเขาจะเล็กกว่านะคะ นี่นะคะ ไซส์เขาจะเล็กกว่านะคะ ตัว Multi Pochette นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ น่าจะประมาณเอ่อครึ่งนิ้วได้นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่จะเล็กกว่าไซส์ พี เอ็ม นะคะ ถ้าเป็นไซส์ เอ็ม เอ็ม โสคิดว่าน่าจะเท่ากันนะคะ น่าจะเท่ากับตัวนี้นะคะ ไซส์ พี เอ็ม ตัว Favorite นะคะ แต่ว่าโสไม่มีไซส์ เอ็ม เอ็ม นะคะ โสมีแต่ไซส์ พี เอ็ม นะคะ ก็เลยเปรียบเทียบไซส์ พี เอ็ม ให้ดูก่อนนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ ด้านใน ด้านในกระเป๋าของ Multi Pochette Accessory นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้ให้ด้วยหนึ่งช่องนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ส่วนอ ของ รุ่นของ Favorite เขาก็จะมีด้านในหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ช่องใหญ่หนึ่งช่องสองช่องเช่นกันนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ มีสองช่องเหมือนกันนะคะสำหรับสองรุ่นนี้นะคะ เพียงแต่ว่ารุ่นนี้นะคะเขาจะทำเป็นสีน้ำสีม่วงนะคะ ด้านในนะคะ เป็นผ้าสีม่วง ส่วนตัวนี้นะคะจะทำเป็นสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ก็คือมันก็ใกล้เคียงกันนะคะ เพียงแต่ว่าตัว Favorite นะคะเขาจะมีแบบเป็นลักษณะแบบแฟบนะคะ มีฝาปิดเนาะแต่อันนี้เขาจะไม่มีฝาปิดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวโสจะใส่กระเป๋าสตางค์ให้ดูนะคะใบนี้สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ใส่ได้นะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ใส่มือถือ ก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ คือจะถือเป็นคัสแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ส่วนใบนี้นะคะ ใบนี้เนาะใบนี้นะคะก็คือเดี๋ยวโสจะลองใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวให้ดูนะคะ ซึ่งก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ นี่ใบนี้นะคะ ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาว ใส่ได้นะคะไซส์ พี เอ็ม นะคะเขาก็ไม่ได้ เอ่อเล็กมากนะคะ แบบนี้ใส่ได้พอดีเลยนะคะ แล้วก็ ใส่ มือถือก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่ลิปสติกอะไรเนี่ยพอได้อีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นไซส์ไซส์นี้เนาะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวโสจะลองสะพายให้ดูทั้งสองใบนะคะ ถ้าเป็น Favorite Size พี เอ็ม นะคะสะพายข้างจะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะนะคะ ถ้า Multi Pochette Accessory นะคะสะพายข้างจะอยู่ประมาณนี้ นะคะ สายสามารถที่จะปรับได้อีกนะคะ ส่วนเฟซนะคะสายปรับไม่ได้นะคะ สายก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวสายเป็น cowhide นะคะ ใช้ไปนานๆสีก็เปลี่ยนนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ ตัวสายจะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าลักษณะแบบนี้นะคะ สีชมพูนะคะ ถ้าสะพาย crossbody นะคะออของ Favorite จะอยู่ในระดับนี้นะคะไซส์ พี เอ็ม นะคะ ตรงนี้ จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ ส่วนใบนี้นะคะ crossbody นะคะ ประมาณนี้นะคะ สายปรับให้ได้สายสามารถปรับยาวได้อีกนะคะ แต่ว่าโสชอบสะพายในระดับนี้นะคะสลับถ้าเป็นตัว Multi Pochette Accessory นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ ซึ่งทั้งสองใบสามารถสะพายได้หลายแบบนะคะ เดี๋ยวโสจะลองสะพายให้ดูนะคะ เริ่มต้นจาก ใบนี้ก่อนนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะก็คือสะพาย crossbody ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นปกตินะคะสะพาย crossbody แบบนี้นะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สองนะคะ แบบที่สองเนี่ยก็คือเราถอดสายเขานะคะ ถอดสายเขาสายตรงนี้ก็สามารถถอดได้นะคะ ถอดสายนะคะ แล้วก็มาสะพายไหล่ลักษณะแบบนี้ก็ได้ แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่แล้วก็ให้ดูอีกใบนะคะ Multi Pochette Accessory นะคะนะคะ แบบนี้ จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้สะพายไหล่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเทียบกันสองใบนี้ ใบเล็กนะคะ กับใบนี้นะคะ จะอยู่ประมาณนี้ คือใบนี้ก็ค่อนข้างจะใบเล็กนะคะ อันนี้เขาก็จะใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าเทียบกันนะคะ สองรุ่นนี้นะคะ ใบก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้นะคะ ให้ดูก้นกระเป๋าแล้วกันนะคะ จะได้เห็นแบบ ชัดๆ นี่ประมาณนี้นะคะ น่าจะประมาณหนึ่งนิ้วได้นะคะ ประมาณนี้ ตัว ใบเล็กของ Multi Pochette Accessory นะคะ นี่ เราจะถือในลักษณะแบบนี้ก็ได้ เนาะหรือว่าจะคล้องแขนแบบนี้ก็ได้นะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ สะพายไหล่ได้ แบบนี้ Multi Pochette เขาก็จะแยกใช้ได้นะคะถือได้หลายแบบเอ่อ Favorite ก็สามารถถือได้หลายแบบเช่นกันนะคะแบบนี้หรือว่าตัวนี้นะคะเราจะถือเป็นคลัสก็ได้นะคะเอาสายใส่เข้าไป แล้วก็ถือเป็นคลัสลักษณะแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะส่วนใบนี้นะคะ เราถอดสายออกเนาะเราก็ถือเป็นคลัสได้เช่นกันนะคะแบบนี้ถือเป็นคลัสลักษณะแบบนี้ก็ได้ นี่ ถือเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ทั้งสองใบทั้งสองรุ่นถือเป็นคลัสได้นะคะแบบแบบนี้ นะคะแบบนี้นะคะก็อันนี้ก็สามารถใช้งานได้สะพายได้ประมาณสามแบบด้วยกันนะคะสะพาย crossbody นะคะหนึ่งแบบที่หนึ่งนะคะแบบที่สองก็คือสะพายสายโซ่นะคะ สะพายโซ่โซ่โซ่เล็กอันนี้นะคะสะพายไหล่ได้นะคะอันนี้คือแบบที่สองนะคะแบบที่สามก็คือถือเป็นคลาสลักษณะแบบนี้นะคะส่วน Multi Pochette Accessory นะคะสะพายได้หลายแบบเช่นกันนะคะลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็มาสะพายแบบนี้ก็ได้นะคะ เราใช้แค่นี้ก็ได้นะคะจริงๆใบนี้ใบเดียวสามารถใส่ของที่โสจำเป็นต้องใช้ได้หมดเลยแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าใครคิดว่าสองใบมันรู้สึกว่ามันเยอะไปเราก็สะพายแค่นี้พอประมาณนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะคะอันนี้คืออแบบที่หนึ่งนะคะแบบที่สองนะคะ แบบที่สองก็คือเราเอาใบนี้มาประกบ มันก็จะเป็นแบบที่เขาสะพายกันนะคะ ประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ ที่เขาสะพายกันเนาะ ก็เวลาโสสะพายโสก็จะทำสายให้มันสั้นนะคะ จะไม่ชอบไม่ชอบสายยาวนะคะเวลาสายให้มันสั้นๆนะคะชอบสะพายแบบสั้นๆแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ เนาะ อันนี้เป็นแบบที่สองนะคะถ้าแบบที่สามนะคะเฉพาะแบบนี้ก็ได้นะคะแบบนี้ ก็ได้เช่นกันนะคะหรือเราจะเอามาถอดสายตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็สะพายคู่กันในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะคือสามารถทำได้หลายแบบสำหรับ Multi Pochette Accessory นะคะ แบบนี้จะสะพายแบบสายคู่แบบนี้ก็ได้นะคะแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะนี่สะพายแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ คือทำได้หลายแบบมากๆนะคะสำหรับ Multi Pochette Accessory นะคะเราจะใช้แค่นี้ก็ได้นะคะแบบนี้ถือแบบชิวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเราไม่อยากจะสะพาย crossbody เราก็ถือแค่นี้พอ นะคะประมาณนี้ ถ้าเราอยากจะ เอาตัวนี้มาร้อย กับอันนี้ก็ได้นะคะ จะอยู่ลักษณะแบบนี้ก็ได้ เราจะร้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะดูเยอะไปนะคะ ถ้าร้อยแบบนี้สามใบมันจะดูเยอะไปนะคะแบบนี้ ส่วนสายเราก็สามารถใช้กับรุ่นอื่นได้นะคะ เดี๋ยวโสจะนำสายของเขานะคะ มาใช้กับตัวนี้ดูนะคะสะพายข้างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็สะพาย crossbody ก็ได้เช่นกันนะคะ ประมาณนี้ เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็เก๋ดีนะคะ โสว่านะคะ คือสามารถปรับเปลี่ยนใช้กับรุ่นอื่นๆได้นะคะ สายนะคะ คือ Multi Pochette Accessory นะคะ ที่ดูเก๋เลยนะคะ ก็คือตรงสายของเขานะคะ เราสามารถใช้กับรุ่นอื่นๆได้นะคะ รุ่นนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ เราจะทำให้สายเขายาวกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากจะสะพายให้มันยาว นี่เราจะสะพายประมาณนี้ก็ได้ ให้มันยาวลงหน่อย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยประมาณนี้ ถ้าเราตัว Favorite Size พี เอ็ม นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าใครแบบว่ามีตัว Favorite อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่อยากซื้อเอ่อไม่อยากจ่ายเงินเยอะนะคะ ก็ลองไปซื้อเฉพาะสายมาก็ได้นะคะ เฉพาะสายแบบนี้นะคะ แล้วก็มาใช้กับรุ่นนี้นะคะโสว่ามันก็คล้ายๆกันนะคะ ประมาณนี้ ก็ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัวโซ่ก็จะออกมาประมาณลักษณะแบบนี้ นี่ตัวโซ่ก็จะคล้ายๆกันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ดูก็จะทำให้เรา มีการใช้งานได้เยอะขึ้นนะคะ ก็ชอบรุ่น Multi Pochette Accessory นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้เยอะมากๆนะคะนำสายใช้กับรุ่นอื่นๆได้นะคะ แล้วก็เขาเนี่ยสามารถสะพายได้หลายแบบนะคะ นี่ได้หลายแบบเลยนะคะ นี่สะพายแบบนี้ สำหรับใครที่มีรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีรุ่นนี้อยู่รุ่นนี้ด้วยนะคะ ก็สามารถนำสายมาใช้สลับกันได้เลยนะคะ ก็คือใช้แบบนี้ก็ดูเก๋ดีนะคะ ถ้าเราอยากจะสะพายแค่ใบเดียวนะคะ อันนี้มันจะดูดีกว่า ถ้าเราสะพายใบเดียวเนาะ อันนี้เวลาเราสะพายใบเดียวมันจะดูแบบ มันไม่มีแฟบข้างหน้า มันก็จะดูแบบประมาณนี้นะคะสมมติว่ามีแฟบข้างหน้าเวลาสะพายใบเดียวเนี่ยมันจะดูเก๋กว่านะคะใบนี้สมมติว่ามันต้องสะพายคู่แบบนี้มันถึงจะแบบว่าเอ่อดูดีกว่านะคะสำหรับของเขาเนาะ เพราะเขาทำมาออกแบบมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ค่ะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาสองรุ่นนี้นะคะ หรือว่าใครที่มีรุ่นเอ่อ Favorite อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ Multi Pochette Accessory อยู่แล้วนะคะ ก็ลองนำสายมาใช้สลับกันได้นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้หลายแบบเลยนะคะ ชอบสายของเขามากๆนะคะ หรือว่าใครมีรุ่น Favorite อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะ จ่ายเงินเยอะนะคะ ก็ลองหาซื้อเฉพาะสายก็ได้นะคะ เฉพาะสายแบบนี้นะคะมาร้อยนะคะ สามารถใช้กับหลายๆรุ่นด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ คือสายของเขาเนี่ยไม่มีความเก๋นะคะแล้วส่วนตัวแล้วชอบนะคะสำหรับตัวสายของเขานะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีแบบลาย แอล วี ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็โซต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย